ขอบพระคุณเสียงปรบมือจากทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคะ โอ้สุดยอดหลายๆ ขอบพระคุณเสียงตบมือจากพี่น้องแฟนเพลงทุกๆท่านนะคะ วันนี้เวียงกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับงานภูมิปัญญาไทยนะคะสู่สากลสำหรับกรมพัฒนาชุมชนนะคะ กระทรวงมหาดไทยกราบขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสเวียงนฤมลนะคะ ได้มาร่วมสนุกนะคะในงานดีๆแบบนี้นะคะ สินค้ามากมายเลย โอ้โหขอบพระคุณขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณยายนะคะ ที่โอ้โหส่งมอบ รางวัลมาให้กับเวียงนฤมลนะคะ หนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียว เวียงสัญญาว่าเวียงจะใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะคุณยาย
โอ้โห
ถ้ามีโอกาสจะคะอนุโมทนาบุญกับคุณยายด้วยนะคะ มีใครอยากจะมาร่วมทำบุญกับเราไหมคะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะกับช่วงแรกๆกับของพี่เวียงนฤมลครับวันนี้เราได้ นำสินค้า OTOP มา
หลายๆจังหวัดเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่สักครู่เดี๋ยว
ครับผม ยังไงฮะ
ขอขอเชิญบุคคลนี้เออมาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย เดี๋ยวนะทุกคนคะหันหันหน้าไปให้ได้ดูหน่อยคือเวียงอยากจะบอกว่าอันนี้คือเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ คนนี้เขาเป็นเพื่อนเวียงตั้งแต่เรียนม สี่ นะคะ
โอ้โห
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคุณไปทำอะไรอยู่ที่ไหน โอ้ขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรับตังค์ก่อน ขอบขอบคุณนะคะเซอร์ไพรส์มากๆเลยวันนี้คุณอยู่ที่ไหนคะเนี่ยคุณคุณไทเกอร์ รับตังค์ก่อนนี่เขินเขินเขินเพื่อนกันนะคะตั้งแต่สมัยเรียนม สี่ นะคะอันนี้มาคนเดียวหรือว่ามา มากับแฟนเหรอโอ้สุดยอดมาก เพื่อนนะคะเพื่อนตั้งแต่ม สี่ เลยตกใจมากเลยขอบคุณมากคุณเกอร์คุณอย่าเพิ่งกลับนะ ขอบคุณนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะคะดีใจมากๆเลยนะคะเพื่อนชายก็ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงที่นะคะให้โอกาสพวกเรานะคะได้มาร่วมสนุกวันนี้มีผ้าไหมใช่ไหม